สิ่งที่เราได้จากความยากลำบากก็คือ ความอดทน อย่างที่สองก็คือความสำเร็จ สิ่งที่เราได้จากความยากลำบากก็คือความสำเร็จ เพราะว่าถ้าเราไม่ลำบากเราก็ทำอะไรไม่สำเร็จ สิ่งที่สามก็คือ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สิ่งที่เราได้จากความยากลำบากอย่างที่สามก็คือ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อย่างเช่นการทำงาน ถ้าเราไม่ทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือทำอะไรที่มันแบบว่าหนัก งานของเราก็จะไม่สำเร็จ แล้วผลตอบแทนก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่ที่ผลงานว่าเราหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกใบเนี้ยไม่มีอะไรจะได้มาง่ายๆ เราจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหนก็ตาม แต่ขอให้ตั้งมั่นในความดีแล้วเชื่อในความสามารถของตน ที่สำคัญต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอด้วย โอเค บ๊ายบาย everyone. See you soon. I love you all.